เก็บเห็ดผึ้งขมนำไก่ค่ะพี่น้อง เกิดอยู่ในไม้ฮกๆ ดอกค่ะ มันต้นอีหยังล่ะบุ คือฮกแท้ หมู่นี้เกือบพอแกงค่ะพี่น้อง เอ้ย ไก่เห็นเห็ดแล้วไก่สะออนดิ คุณไหม มีแต่บานๆ ใหญ่ๆ เปิดคือปีขี้ มองจั่งซี้อะ สภาพดอกเพิ่นจั่งซี้นะคะ แกงแซ่บคัก ต้มแล้วหั่นนะพี่น้อง ดอกจั่งซี้เนี่ย ต้มหั่น ต้มหั่นเลย ดอกได้หน่อยเนี่ยกะจ่งไว้เป็นเสียไปนะพี่น้องเอ้ย เกิดในอุ้ม ปื๊ด ดอกเห็นไหม สมางามแท้ เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง คนเพิ่นก็หลายอยู่ดอก แต่ว่าส่วนหลายเห็ดนี่มักเกิดในหม่องฮกๆ เนาะ คนนี่ย่างสวนซานกันอยู่ค่ะ โอ้ย งามงาม เสียแต่มันแดดนะคะ มันตั้งกล้องยาก ความเห็ดเพิ่นเป็นเหง้า เอ้ย สมาเกิดได้คักได้เนี่ยแท้ นี่จั่งซี้จั่งคือเห็ดเนาะพี่น้อง พ้อจั่งซี้เก็บได้หมดมื้อ <laughs> เนี่ย ไก่ก็อยากพ้อเป็นเหง้าเป็นเหง้าจั่งซี้ล่ะ เวลามาหาเห็ด ดอกน้อยๆ ค่ะ ไก่ก็บ่ทันเอาดอกค่ะ เลือกเอาดอกพอกินเอาเนาะ เหง้าเดียวมันสิเป็นเคิ่งกิโลพุ้นติ นี่แบบนี้เข้าท่าเลยค่ะพี่น้อง ดอกม่วงๆ เลย ท้องมันสิขาวๆ เด้นี่ เวลาเฮาเอาไปลวกนะคะ สิแบบดอกเป็นตากินบักคักเลย ใหญ่คัก หม่องนี้สมางามแท้พี่น้อง หัก มันเป็นเหง้า พุ้นนะคะ เหง้าบักใหญ่ เนี่ย ดอกน้อยแต่ว่าขาสวยเลยค่ะ ขายาวๆ สวยๆ เลย หลุด หัวหลุดแล้ว เก็บเอาเมือนำ สองดอก แต่ว่าใหญ่บ่คัก ทางนี้ข้างงาม รุ่นพอดีแกงทั้งนั้น แดดแดดเด้อค่ะ ครึ้มได้คราวเดียวแล้วก็แดดออกมาอีกคือเก่า งามๆ อีกแล้วค่ะ เนี่ย ไก่มักดอกจั่งซี้ล่ะ แกว่าเพิ่นแบบบานพอดีนะพี่น้อง จั่งนั้น ขอนไม้ทับเพิ่นไว้เห็นบ่ เสือมากมายมหาศาล หมู่ใหญ่บ่ทันก็มี โพดโพคัก ดอกใหญ่ ปื๊ด พี่น้องเอ้ย เป็นเงาเลย ยังงามอยู่นะคะ สำน้ำซื่อๆ